นี่ค่ะเห็ดที่ยายได้มานะคะ วันนี้สวยมาก ทุกครั้งยายจะเอามาแล้วเอามาไม่ได้เอามาทำให้ดูอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามืดค่ำก่อนค่ะ แล้วเอามาแล้วก็ต้องรีบเอาใส่ช่องแข็ง ถ้าไม่ใส่ช่องแข็งมันจะฝ่อสวยเนาะอืมก็จะมีเห็ดสามอย่างนะคะ สามชนิด สี่ชนิดที่ยายเก็บมาได้วันนี้ แล้วก็เห็ดหนังไก่นิดหน่อยค่ะ เป็นเห็ดสี่ชนิดนี่ล้างตับไตได้เลยเนาะอืมนั่นแหละค่ะ ยายก็จะเอามาทำความสะอาดเนาะ เอามาทำความสะอาด นั่นก็คืออันไหนที่ได้มามีฟางมีอะไรก็ปัดออกนะคะ ปัดออก เสร็จแล้วแล้วยายจะแกงให้ดูค่ะ มีคนขอยายยายแกงให้ดูหน่อย ได้ค่ะได้ วันนี้ยายมี yainang นะคะ ยายมี yainang มีพริกมีหอมแล้วยายแกงให้ดูค่ะ แต่ก่อนอื่นมาชมก่อน มาชมความสวยงามของเขาก่อน นี่ค่ะ คือเห็ดที่ perfect นะคะ perfect สวย แต่รุ่นเนี้ยอร่อย รุ่นเล็กเนี่ยอร่อยที่สุด รุ่นที่แบบคนจะชอบมากเลยนะคะ คือรุ่นนี้ค่ะ นี่รุ่นที่แบบว่าเพิ่งจะโผล่หัวขึ้นมานะคะ ก็จะเหมือนเห็ดฟาง ผสมกับออเรนจิ ออเรนจิ <laughs> ใช่ไหมชื่อเขา ยาย ยายถ่ายไปให้แม่ยายดูแม่ยาย โอ๊ย แล้วหลานยายที่อเมริกาก็บอกนะ โอ้ยพี่นางส่งมาให้โอกินหน่อย ยายก็ไม่รู้จะส่งไปยังไงนะคะ ก็คงจะต้องดึงน้ำออกอะเนาะ แล้วก็ส่งไปให้หลานกิน คือแกงออกมาแล้วหวาน อร่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบเมือกนะคะ ตรงเนี้ยของเห็ดผึ้งเขาชื่อคา Karl Johan นะคะ ตรงนี้จะเป็นเมือก พอถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาเอาช่วงหัวเขา หรือไม่เราก็เอาช่วงเอ่อไอ้นี่เขาออกไปนี่ค่ะ เอาช่วงช่วงสีน้ำตาลเนี่ยออกไปนะคะ เนี่ยทำอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มีเมือก ถ้าใครไม่ชอบเมือกนะ เพราะว่าเวลาที่เวลาที่ต้มออกมานะคะ แกงออกมาแล้วมันจะเป็นเป็นยืดยืดเวลาที่เย็นตัวลง ใครไม่ชอบตัดตรงนี้ออกได้เลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ก็เอาไปแกง นั่นแหละค่ะ มาทำความสะอาดเห็ดกัน <laughs> ดีใจ ดีใจป่านี้เยอะมากเลย กรี๊ดสลบเลย นี่ค่ะ ก็จะมาตัดออกนะคะ ยายจะเอารุ่นนี้นะคะ มาผัดให้แฟนยาย แล้วรุ่นนี้เอาไปแกง เพราะว่ารุ่นนี้ผัดอร่อย มันจะแน่น แล้วก็ย่างเนยนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้ถ้าแช่แข็งแล้วจะไม่อร่อยนะคะ จะฝ่อ นี่ค่ะ จะผ่าให้ดู สวยค่ะ สวย รุ่นนี้ เราก็จะเอามาตัดตรงไหน เห็นไหมคะ ตรงไหนที่สกปรก นี่ค่ะ เป็นแมง เป็นอะไรกินก็ต้องตัดออกนะคะ อืม สวย <laughs> ผ่าแต่ละดอกหัวใจจะวาย นี่ค่ะ ดอกอย่างเงี้ย อันนี้จะมาแกงนะคะ รีบแกง ยิ่งแกงวันนี้ยิ่งอร่อย ดอก ดอกเล็กๆอย่างนี้ค่ะ มาดูข้างในดอกเล็กๆนี้กัน ไม่ล้างนะคะ เราจะไม่ล้าง นี่เห็นไหม อย่างเงี้ยต้องตัดออก นี่ค่ะ ตัดออก มันฝ่อได้แต่ดอกเขา อืม สวยตันตึกเลยอย่างเงี้ย สุดสวยเลยอันเนี้ย แพนด้าก็ทำเห็ดเหรอคะ มาดูแม่ทำเห็ดเหรอคะ แพนด้าขา นี่ค่ะ รุ่นนี้เอาไปแวคคุม เดี๋ยวจะไม่ผ่าไม่อะไรเขาทั้งสิ้นนะคะ เอาไว้อย่างนี้เลย เนี่ย ได้มานั่งทำที่บ้านนะคะ ดี จะได้ทำสะอาดสะอาด ทำที่ป่าก็น่ากลัวนะคะ บางทีอ่ะ ต้องขอบคุณน้องแอนที่พาไป อย่างนี้จะมาสไลด์ อันนี้ก็จะมาผัดใส่หมูสับค่ะ ผัดใส่หมูสับ นี่ค่ะ ส่วนดอกใหญ่อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ยายก็จะใช้น้ำ yainang นะคะ ยายก็จะใช้หอมนะคะ สองหัว นี่ค่ะ แล้วก็พริก ตอนนี้ใบแมงลักต้องออก ไม่รู้ว่าเขาจะเหี่ยววันไหนก็เอาเอาไว้ก่อนค่ะ เอาเข้ามาไว้ก่อน เพราะตอนนี้เขาเริ่มจะไม่แตกยอดแล้ว ยายก็เก็บส่วนหนึ่งเข้าตู้เย็นด้วยนะคะ เข้าช่องแข็ง หล่นหมดละ นี่ค่ะปะ น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะน้ำปลาร้ายายใช้ตาลิงถือครกนะคะ ผงนัวมาค่ะ ผงนัว อุ้ย อ้ายนัวมากอร่อยค่ะ very good นี่ค่ะ ตรงที่ยายนั่งทำเห็ด แล้วก็กระทะ ดูแพนด้า แพนด้าก็ทำอะไร แพนด้า